สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ สามารถรับชมได้ผ่านทางช่อง 11 NBT South นะคะ ออกอากาศ 14 จังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็ทาง Facebook Page NBT South ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ค่ะมีกระแสข่าวถึงโควิดโอมิครอนค่ะ สายพันธุ์ BQ.1.1 นะคะ ขณะนี้ค่ะยังมีอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะที่น่าจับตามองนั่นก็คือ XBB ค่ะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะพบการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะเป็นโอมิครอนสายพันธุ์ XBB ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่าง BJ.1 นะคะกับ BM.1.1.1 ค่ะส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะรวมถึงผู้ป่วยที่เข้ารักษาในโรงพยาบาลก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะโดยมีการคาดการณ์กันว่านะคะจะมีผู้ติดเชื้อในสิงคโปร์สูงขึ้น 15,000 รายค่ะประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับขีดความสามารถการดูแลผู้ป่วยของสิงคโปร์นะคะทางโรงพยาบาลของรัฐบาลสิงคโปร์ค่ะได้ออกมาตรการต่างๆแล้วอาทิเช่นการเลื่อนรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการเร่งด่วนนะคะเพื่อจัดหาเตียงเพิ่มอีก 200 เตียงสำหรับรองรับผู้ป่วยโควิดนะคะทางด้านระบบเฝ้าระวังของไทยนะคะนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์นะคะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้กล่าวว่าแม้กระทรวงสาธารณสุขค่ะจะมีการปรับโรคโควิด -19 มาเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะคะแต่ก็ยังมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องใน 4 ระบบได้แก่ระบบเฝ้าระวังในโรงพยาบาลนะคะระบบเฝ้าระวังการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนนะคะระบบเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงหรือกลุ่มเสี่ยงและระบบเฝ้าระวังสายพันธุ์ค่ะอีกทั้งยังไม่พบสัญญาณของสายพันธุ์ที่จะมีการระบาดรวดเร็วหลบภูมิคุ้มกันหรือว่ามีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะส่วนเรื่องการป้องกันตัวของประชาชนค่ะพบว่ามีการสวมหน้ากากอนามัยลดลงแต่ก็ยังมีการสวมหน้ากากอนามัยในที่ชุมชนอยู่ซึ่งในขณะนี้ค่ะทางสาธารณสุขไม่ได้มีการบังคับเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยนะคะขอให้พิจารณาตามเหมาะสมค่ะส่วนประเด็นที่ว่าโควิด -19 สายพันธุ์ XBB ค่ะได้ถูกพบในไทยแล้วหรือยังนะคะนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ค่ะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้มีการสุ่มตรวจและเฝ้าระวังสายพันธุ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังไม่พบสายพันธุ์ XBB ในประเทศไทยอย่างไรก็ตามค่ะต้องเข้าใจนะคะว่า การตรวจเชื้อรวมถึงสายพันธุ์สำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในขณะนี้เนี่ย ยังไม่ได้มีการตรวจทุกคนนะคะแต่เนื่องจากการระบาดของโควิดโอมิครอนสายพันธุ์ XBB ในสิงคโปร์เนี่ยก็คงจะต้องมีการสุ่มตรวจในกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการซึ่งเดินทางจากสิงคโปร์เข้ามาไทยมากขึ้นค่ะทั้งนี้นายแพทย์สุภกิจก็ยังกล่าวเพิ่มอีกนะคะว่าไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกกับสายพันธุ์ XBB ดังกล่าวจากข้อมูลที่ติดตามค่ะยังไม่พบว่ามีนัยยะความรุนแรงของโรคเพิ่มมากขึ้นนะคะและเป็นธรรมชาติของไวรัสค่ะที่จะมีการกลายพันธุ์เกิดสายพันธุ์ต่างๆตลอดเวลานะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะได้มีการติดตามและเฝ้าระวังสายพันธุ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องที่ตรวจพบส่วนใหญ่ในเวลานี้ก็ยังเป็นสายพันธุ์ BA.5 ที่ครองพื้นที่ในประเทศไทยอยู่นะคะสำหรับข้อมูลจากหน่วยงานสาธารณสุขฮ่องกงค่ะเกี่ยวกับโอมิครอนสายพันธุ์ XBB ค่ะได้ระบุว่ามีการพบผู้ป่วยโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ XBB ในประเทศจำนวน 29 รายนะคะโดยในรายงานของสาธารณสุขฮ่องกงค่ะมีการระบุว่า1ใน 29 รายดังกล่าวนี้ค่ะมีผู้ป่วย 3 รายเดินทางมาจากประเทศไทยนะคะโดยผู้ป่วย 24 รายค่ะตรวจพบตอนเดินทางมาถึงฮ่องกงและอีก 5 รายค่ะตรวจพบหลังอยู่ในฮ่องกง 2 วันส่วนใหญ่พบจากผู้ที่เดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ ส่วนเรื่องการเฝ้าระวังโควิด -19 สายพันธุ์ XBB ที่สนามบินของประเทศเรานะคะนายแพทย์ธเรศ กัศนัยรวิวงศ์ค่ะรักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะได้กล่าวว่ากรมควบคุมโรคค่ะได้ประสานหน่วยงานสาธารณสุขผ่านกลไกกฎอนามัยระหว่างประเทศนะคะเพื่อขอทราบข้อมูล3รายนี้ว่าเป็นใครอาศัยในไทยหรือว่าเป็นผู้โดยสารต่อเครื่องรวมถึงยังติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ภายใต้ความร่วมมือของกฎอนามัยระหว่างประเทศนะคะเพื่อที่จะดำเนินการรับมือค่ะและเฝ้าระวังการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะสายพันธุ์ใหม่ๆซึ่งจากข้อมูลต่างประเทศเนี่ยก็ยังไม่พบว่ามีความรุนแรงของโรคเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะคะทางด้านนายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรค่ะรองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะได้กล่าวว่าประเทศไทยเนี่ยได้ยกระดับการเฝ้าระวังที่สนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินทุกแห่งนะคะหากตรวจพบผู้โดยสารที่มีอาการจากระบบทางเดินหายใจที่เดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์ฮ่องกงแล้วก็ประเทศที่มีรายงานการระบาดของสายพันธุ์ XBB หรือหากมีผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วมีอาการป่วยจากระบบทางเดินหายใจที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนและโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยนะคะ และเฝ้าระวัง ในพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะให้ทำการสุ่มเพื่อที่จะส่งตรวจหาสายพันธุ์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะส่วนข้อแนะนำสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ขอให้ไม่ประมาทนะคะแล้วก็ศึกษาคำแนะนำของประเทศที่จะเดินทางไปนะคะป้องกันตนเองอยู่เสมอโดยสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในสถานที่แออัดเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะซึ่งมาตรการนี้ค่ะจะสามารถป้องกันโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจได้และหากยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะก็ขอให้รีบไปรับวัคซีนค่ะเพราะวัคซีนเนี่ยเป็นตัวช่วยที่จะลดความรุนแรงของโรคได้นะคะโดยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 ค่ะ เนื่องด้วยในวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะเป็นวัน World Food Day ค่ะหรือว่าวันอาหารโลกนะคะดิฉันก็มีคลิปจากสสส.ค่ะคุณผู้ชมที่จะชวนคุณผู้ชมมาส่องพฤติกรรมการกินของคนไทยนะคะว่าปัจจุบันพฤติกรรมการกินของคนไทยเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันค่ะ
เราพูดถึงพฤติกรรมการบริโภคเนี่ยเราก็ต้องกลับไปที่อาหาร5หมู่นั่นแหละก็คือบริโภคตามธงโภชนาการ ถ้าเรามองพฤติกรรมในเรื่องของสิ่งที่กระทบต่อสุขภาพเราแบ่งเป็นกลุ่มวัยก่อนนะคะเช่นพวกเครื่องดื่มที่ให้รสหวานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะเจอว่าในกลุ่มเด็กที่มีอายุประมาณ 6-14 ปีเนี่ยนะคะหรือว่ากลุ่มเยาวชนตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปจนถึง 24 ปีเนี่ยจะมีความถี่ในการบริโภคพวกเครื่องดื่มที่มีรสหวานเนี่ยมากกว่า 5 ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนอาหารกลุ่มไขมันเนี่ยนะคะก็แน่นอนยังเป็นกลุ่มเด็กอยู่ค่ะที่อายุตั้งแต่ 6-14 ปี ส่วนในเรื่องของความเค็มเนี่ยเรามักจะเจอว่าในกลุ่มผู้สูงอายุอะค่ะสูงวัยตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีความถี่ในการบริโภคอาหารที่มีรสเค็มเนี่ยสูงกว่าวัยทำงานแล้วก็กลุ่มวัยเด็ก ในขณะที่ผักผลไม้อะค่ะเราพบว่านะคะกลุ่มวัยทำงานนะคะนิยมที่จะบริโภคผักผลไม้ที่เป็นแช่เย็นมีการตัดแต่งเพิ่มมากขึ้น ก็คือยังเน้นเรื่องของสมดุลนะคะ ก็คืออาหาร5หมู่เนี่ยแหละค่ะ บางทีบางคนเนี่ยอาจจะทานแป้งน้อยลงเนาะพยายามทานโปรตีน แต่เราอย่าลืมว่าในระยะยาวค่ะ ถึงยังไงเราต้องรับประทานอาหารให้ได้สมดุลคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราเลือกคาร์โบไฮเดรตที่มีคุณภาพดีเนาะอย่างเช่นถ้าเราทานข้าวเนี่ยให้มันมีใยอาหารอยู่ด้วย อาจจะเป็นไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวกล้องบ้างสลับกันไปนะคะ ส่วนโปรตีนนะคะยังเป็นสิ่งที่จำเป็น เพียงแต่ว่าในวัยเด็กเนี่ยความต้องการของโปรตีนอาจจะมาจากไข่แล้วก็นม แต่ในผู้สูงวัยความต้องการโปรตีนเนี่ยเราต้องการโปรตีนที่ย่อยง่ายก็เปลี่ยนมาเป็นเนื้อปลาได้ทั้งโปรตีนและไขมันที่คุณภาพดีด้วย ส่วนในเรื่องของผักผลไม้แน่นอน มันรวมทั้งวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ต้องพยายามรับประทานให้หลากหลาย ให้จำไว้ว่าเคล็ดลับ 6 6 1 หวานคือน้ำตาลแค่ 6 ช้อนชาต่อวันไม่ควรเกินจากนั้น น้ำมันไม่เกิน 6 ช้อนชา และ 1 คือเกลือไม่เกิน 1 ช้อนชา สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ พยายามมีกิจกรรมทางกายค่ะ พฤติกรรมเนือยนิ่งที่เราอยู่กันแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ มันเป็นสิ่งที่บั่นทอนในเรื่องของสุขภาพ เพราะนั้นมันต้องประกอบกันทั้งเรื่องของอาหาร แล้วก็กิจกรรมทางกายค่ะสสเนี่ยพยายามที่จะสร้างฐานข้อมูลที่เป็นข้อมูลการบริโภคของคนไทยสสมีส่วนในเรื่องของการสนับสนุนในการผลักดันในเรื่องนโยบายที่เกี่ยวข้องกับอาหารหรือพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อย่างในกรณีของภาษีน้ำตาลเนี่ยค่ะสสก็มีบทบาทที่จะช่วยทำให้พวกอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยลดการใช้น้ำตาลลงนะคะลดความเสี่ยงต่อเรื่องของเบาหวาน กับอีกอันหนึ่งที่สสพยายามผลักดันนะคะก็คือเรื่องของภาษีโซเดียมเพราะนั้นอาหารลดหวานมันเค็มเนี่ยผู้บริโภคจะรู้ได้ยังไง ก็ให้สังเกตสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพ อันนั้นแปลว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลดหวานมันเค็ม หรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่กระทบต่อสุขภาพ สสสนับสนุนโดยมีแคมเปญในเรื่องของผลักดันให้ผักนำให้ความรู้ประชาชนนะคะให้บริโภคผักตามฤดูกาล ช่วงที่ผ่านมาเนาะเด็กเรียนออนไลน์กันพบว่าเด็กเนี่ยนะคะมีภาวะทุพโภชนาการเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะในเรื่องของการขาดสารอาหาร หรือว่าภาวะที่เกินก็คือภาวะอ้วนเนี่ยเพิ่มขึ้นทางสสเองเนี่ยก็มีภาคีเครือข่ายนะคะที่ทำโครงการในพื้นที่ในระดับของโรงเรียน ที่จะทำให้เด็กไทยในโรงเรียนเนี่ยได้รับอาหารที่ได้สมดุลของโภชนาการตามโปรแกรมของ School Lunch Program อันนี้ก็เป็นการดำเนินการของภาคีร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่น หรือว่ากระทรวงศึกษาธิการ กับอีกประเด็นหนึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ พบว่าข้อมูลการบริโภคของคนไทยในการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยสูงมากกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วโลกเนี่ยถึงประมาณ 3.5 เท่า เวลาที่เราเลือกใช้ชีวิต นอกจากจะกินดีมีคุณค่าทางโภชนาการแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความสุขทั้งสุขภาพทั้งกายและใจด้วยค่ะ
เนื่องในวันอาหารโลก ขอให้ทุกคนปรับพฤติกรรมการบริโภค เพราะว่าเราแค่ปรับเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ
ค่ะแค่ปรับพฤติกรรมการกินเพื่อชีวิตที่ยืนยาวนะคะ แค่เราปรับชีวิตก็เปลี่ยนค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ที่เริ่มเข้าใกล้สู่ฤดูหนาวในทวีปยุโรปนะคะ ผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ฝ่ายค่ะ ก็มีความกังวลกันว่าโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ จะส่งผลให้มีการระบาดเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ค่ะได้ส่งสัญญาณพบการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะ พร้อมกับไข้หวัดใหญ่ประจำฤดูกาลนะคะ ชี้กลุ่มเสี่ยงมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าเดิมค่ะ โดยในวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาค่ะ นักวิจัยด้านไวรัสวิทยาค่ะ ได้โพสต์ผ่าน Facebook ถึงประเด็นนี้นะคะว่า WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกค่ะได้ออกเอกสารระบุว่ายุโรปกำลังเข้าสู่การระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 นะคะและการระบาดครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งก่อนๆก็คือไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะแพร่กระจายมาพร้อมๆกับไวรัสโควิด -19 นะคะซึ่งอาจจะส่งผลให้กลุ่มเสี่ยงมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะคะวัคซีนโควิดบวกไข้หวัดใหญ่ค่ะจะมีบทบาทสำคัญในการป้องกันอาการรุนแรงในกลุ่มเสี่ยงได้นะคะขณะที่แถลงการขององค์การอนามัยโลกค่ะได้ระบุไว้ว่าไวรัสโควิด -19 และไวรัสไข้หวัดใหญ่นะคะที่ระบาดตามฤดูกาลเนี่ยจะระบาดพร้อมกันนะคะและทำให้กลุ่มเสี่ยงติดเชื้อไวรัสดังกล่าวได้ง่ายขึ้นนะคะมีแนวโน้มที่ติดแล้วก็จะเกิดอาการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตมากขึ้นนะคะและมีแนวโน้มที่จะเป็นการเพิ่มแรงกดดันต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยุโรปที่ต่อสู้กับสถานการณ์โควิด -19 มานานถึง 3 ปีค่ะโดยในแถลงการค่ะได้มีการระบุเพิ่มเติมนะคะว่ายังมีผู้คนนับล้านทั่วภูมิภาคค่ะไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ประเทศในสหภาพยุโรปค่ะควรพยายามทุกวิถีทางค่ะเพื่อให้ผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนได้รับวัคซีนนะคะและทำให้ผู้ที่เคยได้รับวัคซีนแล้วได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะโดยในตอนท้ายของแถลงการค่ะก็ได้ย้ำชัดเจนนะคะว่าการฉีดวัคซีนค่ะจะสามารถช่วยชีวิตได้นะคะลดโอกาสในการติดเชื้อและลดความเสี่ยงของการเจ็บป่วยรุนแรงจากโรคโควิด -19 นะคะและไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลพร้อมทั้งสนับสนุนค่ะให้ทุกคนที่มีสิทธิ์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเสี่ยงที่จะมีความรุนแรงของอาการนะคะให้ออกมารับวัคซีนทั้งโควิด -19 และก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยเร็วที่สุดค่ะ ค่ะข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยใกล้ตัวค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมบางท่านนะคะที่ชอบรื้อหนังสือเก่าหรือว่าเอกสารเก่าๆต่างๆเนี่ยนะคะเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะนายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์นะคะแพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook Fanpage หมอมนูญลีชเวงวงศ์ FC ในหัวข้อที่ว่า ภัยใกล้ตัวเวลารื้อหนังสือเก่าๆในบ้านนำไปทิ้งนะคะโดยเนื้อหานะคะได้กล่าวเอาไว้นะคะว่ามีผู้ป่วยชายอายุ 79 ปีค่ะเตรียมที่จะย้ายบ้านไปที่บางแคกรุงเทพมหานครนะคะไปอยู่ที่คอนโดค่ะโดยที่ให้คนในบ้าน2คนค่ะรื้อหนังสือเก่าๆที่เก็บสะสมเอาไว้มากกว่า 20 ปีนะคะซึ่งกระดาษหนังสือเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วนะคะก็ รื้อเนี่ยก็เพื่อที่จะนำไปทิ้งนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เก็บไว้เพียงบางเล่มเท่านั้นนะคะผู้ป่วยก็นั่งอยู่ในห้องหนังสือเป็นเวลานานกว่า2ชั่วโมงเลยค่ะขณะรื้อหนังสือโดยที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วพอถึงวันที่16กันยายนก็คือหลังจากที่รื้อหนังสือมาแล้ว9วันเนี่ยนะคะผู้ป่วยรายนี้ค่ะก็เริ่มมีไข้มีอาการไอแห้งๆนะคะมีเหนื่อยบ้างค่ะซึ่งผู้ป่วยท่านนี้ก็เป็นโรคเส้นประสาทอักเสบแบบระยะเรื้อรังอยู่แล้วนะคะทำให้แขนขาชาแล้วก็อ่อนแรงอยู่3เดือนกำลังรักษาด้วยยาสเตียรอยด์ขนาดสูงค่ะแล้วก็ยากดภูมิเซลล์เสร็จนะคะตรวจร่างกายแล้วมีไข้อุณหภูมิ 38.1 องศาเซลเซียสค่ะฟังเสียงปอดแล้วปกตินะคะเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติทั้งสองข้างค่ะและเมื่อทำ CT สแกนปอดเนี่ยพบว่าโพรงเล็กๆในบริเวณปอดมีปื้นขาวหลายตำแหน่งในปอดทั้งสองข้างนะคะส่องกล้องเข้าไปดูปอดค่ะก็พบว่าเสมหะสีขาวเล็กน้อยนะคะเมื่อส่งเสมหะ ที่ดูดจากหลอดลมไปตรวจย้อมพบเชื้อรานะคะไม่พบวัณโรคแล้วก็เพาะเชื้อราขึ้นด้วยนะคะยืนยันว่ามีการติดเชื้อราแอสเพอร์จิลลัสค่ะสรุปก็คือผู้ป่วยรายนี้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการกินยาสเตียรอยด์ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยากดภูมินะคะก็ติดเชื้อราแอสเพอร์จิลลัสจากการสูดดมหายใจนำสปอร์ของเชื้อราแอสเพอร์จิลลัสเข้าไปนะคะ ที่คือเชื้อราแอสเพอร์จิลลัสเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะก็มันไปเจริญงอกอยู่ในเนื้อกระดาษค่ะเนื้อกระดาษชื้นๆที่อยู่ในหนังสือเก่าๆเนี่ยนะคะ มันก็จะลอยฟุ้งออกมาในอากาศค่ะในขณะที่หนังสือเนี่ยถูกรื้อพอรื้อออกมาแล้วเนี่ยสปอร์ก็จะเข้าไปในปอดนะคะทำให้เกิดโรคแอสเพอร์จิลลัส แอสเพอร์จิโลซิสหรือว่าปอดเชื้อติดเชื้อราแอสเพอร์จิลลัสชนิดรุกรามนะคะโดยให้การรักษาด้วยยาฆ่าเชื้อราชนิดกินค่ะวอริโคนาโซลนะคะคนไข้ก็ค่อยๆอาการดีขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ช่วยย้ายหนังสือค่ะไม่มีใครป่วยเลยนะคะเพราะว่าถึงจะสูดดมสปอร์ของเชื้อราเข้าไปแต่เพราะว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้วก็มีภูมิต้านทานดีนะคะโดยหมอมนูญค่ะได้แนะนำว่าให้ผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็จะใส่สวมหน้ากากอนามัยหรือจะไม่สวมก็ได้นะคะแต่ว่าผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอนะคะมีโรคประจำตัวหรือว่ามีภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยนะคะให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในขณะที่รื้อหนังสือเก่าๆในบ้านจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะคะโดยหลีกเลี่ยงที่จะอยู่ในห้องที่กำลังรื้อหนังสือนานๆนะคะเพราะว่าอาจจะหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราเนี่ยเข้าปอดได้ทำให้ติดเชื้อราในปอดได้นะคะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
การประเด็นก็คือปัญหาเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามันจะหยุดตีหรือจะจบลงได้ครับพวกเราต้องช่วยกันก็คือหลักๆคือเราต้องมีความรักกันมาให้รู้ว่าเราคือชนชาติเดียวกันคือคนในบ้านในเมืองเดียวกันอยู่ในสังคมอยู่ในชุมชนอยู่ในแวดล้อมเดียวกันอันนี้คือหนึ่งสองก็คือต้องอาศัยเนี่ยและพี่น้องประชาชนชาวบ้านในพื้นที่ผู้นำชุมชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลชาวบ้านก็ต้องให้ความร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะเธอนะพี่จุลีก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในพื้นที่สู้ๆนะคะ
สันติสุขจะเกิดขึ้นหากทุกคนร่วมมือกัน ช่วยเหลือกัน และไม่ทอดทิ้งกัน
จากการวิจัยพบว่าหนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหารได้ช้า เนื่องจากนิโคตินทำให้เซลล์สมองอักเสบส่งผลต่อการประมวลผล ดูดิ ยังหาไม่เจอ ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาอีก ช่วยเขาอีก นี่ช่วยสุดๆแล้วนะ
มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะคุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมออกนอกประเทศไปเที่ยวที่ประเทศเนเธอร์แลนด์กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะกับหมู่บ้านที่เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านไร้ถนนค่ะซึ่งหมู่บ้านนี้จะไม่ใช้รถยนต์ในการสัญจรเลยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมีภาพมาให้คุณผู้ชมดูกันนะคะหมู่บ้านนี้ค่ะมีชื่อว่าหมู่บ้านคีทอนค่ะอันนี้อ่านตามภาษาดัชนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะอยู่ในเขตเทศบาลสเตนไวท์คอลันส์ค่ะจังหวัดโอเฟอร์ไรโซห่างจากเมืองสเตนไวท์ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ5กิโลเมตรค่ะโดยที่จะใช้เวลาเดินทางจากกรุงอัมสเตอร์ดัมค่ะประมาณ1ชั่วโมง45นาทีโดยใช้รถยนต์นะคะเป็นหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า100ปีเลยทีเดียวค่ะบรรยากาศในหมู่บ้านก็จะเงียบสงบมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้ใช้รถยนต์ในการสัญจรนะคะเพราะว่าพื้นที่ทางเดินในหมู่บ้านรถไม่สามารถที่จะขับผ่านได้ค่ะโดยชาวบ้านของที่นี่ค่ะรวมถึงนักท่องเที่ยวเองนะคะก็จะใช้จักรยานค่ะอาจจะนั่งเรือหรือว่าเดินนะคะซึ่งบริเวณรอบๆบ้านในแต่ละหลังเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะเต็มไปด้วยคูคลองเล็กๆค่ะลัดเลาะรอบบริเวณบ้านมีหมู่เกาะถ่านหินเลนเล็กๆนะคะแล้วก็มีสะพานเชื่อมนะคะเป็นสะพานไม้ค่ะคุณผู้ชมโดยนักท่องเที่ยวค่ะสามารถที่จะนั่งเรือชมบรรยากาศสบายๆแล้วก็ชมดอกไม้สวยๆได้เลยนะคะโดยการล่องเรือในหมู่บ้านไร้ถนนคิทอนแห่งนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะเรือก็จะวนจากทะเลสาบโบเวไวส์นะคะแล้วก็กลับมาอย่างตัวหมู่บ้านนะคะ ส่วนที่มาของชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าทำไมถึงชื่อคีทอนนะคะชาวนาผู้ที่ตั้งถิ่นฐานเดิมของที่นี่ค่ะได้ค้นพบซากเขาแพะป่านะคะที่กองกันอยู่มากมายเลยทีเดียวคาดการณ์กันว่าซากแพะป่าดังกล่าวเนี่ยนะคะเกิดจากเหตุการณ์อุทกภัยปีค.ศ. 1170 ค่ะซึ่งเขาแพะเนี่ยก็มีชื่อว่าเกรเทนฮอร์นนะคะอันนี้คือชื่อเดิมนะคะจนในที่สุดก็เรียกเกเทนฮอร์นเกเทนฮอร์นจนเพี้ยนมาเป็นเคทอนนี่เองนะคะจริงๆจะอ่านได้หลายแบบมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าอ่านแบบถ้าเป็นภาษาดัตช์เนี่ยก็จะออกไปทางคีทอนนิดหนึ่งนะคะส่วนที่คูคลองลัดเลาะไปทั่วทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็เพราะว่าที่นี่ค่ะในอดีตค่ะเคยถูกใช้เป็นเหมืองขุดถ่านหินเลนมาก่อนนะคะแล้วก็รูที่ถูกขุดเนี่ยก็กลายมาเป็นทางให้น้ำไหลค่ะซึ่งในสมัยก่อนค่ะชาวบ้านก็ใช้คูคลองตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นทางขนส่งถ่านหินเลนนะคะแล้วก็ยังคงสภาพมาให้เห็นจนถึงปัจจุบันเรียกได้ว่านอกจากจะเป็นหมู่บ้านที่ไร้ถนนแล้วนะคะก็ยังไร้มลพิษอีกด้วยเพราะว่าไม่มีการใช้รถจักรยานยนต์หรือแม้กระทั่งรถยนต์เลยนะคะแล้วก็ยังคงสภาพของสถาปัตยกรรมที่มีมาอย่างยาวนานอีกด้วยนี่คือเรื่องราวในต่างแดนที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งกันแล้วกันแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
เฮ้ย มีคนทักชวนเล่นการพนันออนไลน์ด้วยอะเล่นดีไหมนะ
จะมัวคิดทำไมล่ะนัตตี้ การพนันออนไลน์เงินดีจะตาย ไม่เห็นจะมีใครโดนจับเลย
ตั้งสตินะนัตตี้ รู้หรือเปล่าการพนันออนไลน์ผิดกฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับ พอเสียก็อยากได้คืนส่งผลกระทบทั้งการงาน ครอบครัวและคนรอบข้าง รวมถึงจะเป็นปัญหาของสังคมด้วยนะนัตตี้
กลับไปทำงานที่เรารักดีกว่า
มีสติรู้เท่ารู้ทัน ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะทุกคน
ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ หลากหลายของกินเลื่องชื่อ และความแตกต่างอย่างกลมกลืนของสังคมพหุวัฒนธรรม มหัศจรรย์ชายแดนใต้ ที่คุณอาจไม่เคยรู้
กลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงผลงานของทีมชาติไทยค่ะในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกกันไปแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะก็จะขอสรุปการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ สำหรับในรอบชิงชนะเลิศที่เมืองอัลเพลดอนประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะทีมชาติเซอร์เบียค่ะสามารถเอาชนะทีมชาติบราซิลไปได้3เซตรวดค่ะด้วยคะแนนเซตแรก 24-26 ค่ะเซตที่ 2 22-25 และในเซตสุดท้ายเอาชนะแบบขาดลอยเลยทีเดียวค่ะ 17-25 นะคะบทสรุปการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะแชมป์ได้แก่ทีมชาติเซอร์เบียนะคะซึ่งก็สามารถป้องกันแชมป์ได้เป็นสมัยที่ 2 นะคะอันดับ 2 เป็นบราซิลนะคะอันดับ 3 อิตาลีค่ะอันดับ 4 สหรัฐอเมริกาส่วนทีมวอลเลย์บอลในทวีปเอเชียของเรานะคะก็จบที่อันดับ 5 และ 6 ค่ะซึ่งอันดับ 5 ก็คือญี่ปุ่นแล้วก็อันดับ 6 ก็คือจีนนะคะสำหรับทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญมากๆในปี 2566 นะคะที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราจะต้องลงแข่งขันด้วยเนี่ยนะคะก็คือ FIBA Road to Paris Volleyball Qualifier ค่ะหรือการแข่งขันคัดเลือกไปโอลิมปิกนะคะที่จะจัดขึ้นในปี 2567 ซึ่งในขณะนี้ประเทศที่ได้ยืนยันการเป็นเจ้าภาพเป็นประเทศแรกนะคะในการจัดการแข่งขันคัดเลือกในปีหน้าเนี่ยก็คือญี่ปุ่นนะคะซึ่งทีมหญิงค่ะจะทำการแข่งขันก่อนในวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 และหลังจากนั้นก็จะเป็นทีมชายค่ะแข่งขันในวันที่ 30 กันยายนถึง 8 ตุลาคม 2566 เช่นกันค่ะซึ่งจะคาบเกี่ยวกับการแข่งขันเอเชียนเกมส์ที่หางโจวด้วยนะคะสำหรับทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติญี่ปุ่นที่เห็นในภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็นำโดยกัปตันอิชิกาวะยูกินะคะผู้เล่นหมายเลข 14 ค่ะที่เป็นตัวหลักของทีมสโมสรในอิตาลีอย่าง Power Volley Milano ค่ะและนิชิดะยูจิค่ะผู้เล่นหมายเลข 1 ค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นทำแต้มหลักของทีมในทุกๆทัวร์นาเมนต์นะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีผู้เล่นที่ฟอร์มกำลังโดดเด่นมากๆในอิตาลีอย่างทีมคีโอเอนเดปาโดวาอย่างทากาฮาชิรันนะคะผู้เล่นหมายเลข 12 ค่ะอยู่ด้วยนะคะส่วนฝั่งวอลเลย์บอลหญิงที่เห็นในภาพโปรโมทนะคะก็คืออิชิกาวะมายุค่ะหมายเลข 4 นะคะเห็นนามสกุลเหมือนกันแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าเป็นน้องสาวของกัปตันยูกิในฝั่งทีมชายนั่นเองนะคะและผู้เล่นหมายเลข 3 ก็คือโคกะซารินะค่ะเห็นโปรแกรมการแข่งขันที่คาบเกี่ยวกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าการแข่งขันของทีมชาติไทยเนี่ยจะมีการแบ่งทีมกันไปแข่งหรือเปล่านะคะเพราะว่าการแข่งขันเอเชียนเกมก็สำคัญนะคะส่วนการคัดเลือกโอลิมปิกเดี๋ยวก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุ้นสรุปกันอีกทีในปีหน้านะคะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆแล้วก็อาจจะมีการปรับทีมกันหรือเปล่านะคะที่จะแบ่งทีมกันไปแข่งในช่วงนี้อาจจะต้องปรับระดับความสำคัญกันนิดนึงว่าหวังที่จะได้อะไรมากกว่ากันระหว่างเหรียญของเอเชียนเกมหรือว่าจะคัดเลือกไปโอลิมปิกนะคะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะคะก็ คือขอพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะกับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ